ทีนี้เรามาดูแนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยนะครับเขาบอกจงหาค่าของ square root ห้าสิบ ลบสาม root ห้า บวกสาม root ยี่สิบ คูณกับ root สิบสองนะมีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ ทีนี้เนี่ยข้างใน root เนี่ยน้องๆจะต้องรวม root กันให้ได้ก่อนถ้ารวมได้นะครับทีนี้มาดู root ห้าสิบเนาะ root ห้าสิบถอด root ได้อะไรเอ่ยลองถอด root หน่อยสิแล้วก็มาดูว่า root ห้าสิบถอด root ได้อะไรบ้างก็เอาห้าสิบมาแยกตัวประกอบเลยเนาะเอาแม่ห้าหารได้เป็นสิบนะครับแม่ห้าหารได้เป็นสองเนาะดังนั้น root ห้าสิบนะครับอาจจะแยกตัวประกอบได้เป็นห้าคูณห้าคูณสองเนาะเหมือนกันสองตัวถอด root ได้ตัวหนึ่งกลายเป็นห้า root สองนั่นเองนะครับสาม root ห้านี้ไม่ต้องถอดแล้วเนาะได้แล้วนะครับตัวแรกเนาะได้เป็นห้า root สองตัวถัดไปครับเป็นสาม root ห้าทีนี้มาดูฮะ root ยี่สิบ มีสามอยู่ข้างหน้าด้วยเนาะเดี๋ยวเขียนสามก่อน มาดู root ยี่สิบนะครับถอด root ได้เลยเอ่ย root ยี่สิบแยกตัวประกอบเลย มีสองหารได้ฮะได้สิบ สองหารได้ได้ห้าฮะ ดังนั้นนะครับ root ยี่สิบเกิดจากสองคูณสองคูณห้าครับ ทีนี้เหมือนกันสองตัวเนาะจะถอด root ไปข้างนอกได้ตัวหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นสอง root ห้านั่นเองนะครับดังนั้น root ยี่สิบตรงนี้เนี่ยพี่พีชจะเขียนเป็นสอง root ห้านั่นเองนะครับ ทีนี้มาดู root สิบสองบ้างครับพี่พีชก็แยกตัวประกอบโดยการตั้งหารสั้นเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแม่สองหารได้เป็นหกแม่สองหารได้เป็นสามเนาะ ดังนั้นนะครับ root สิบสองเนี่ยอาจจะเกิดจากสองคูณสองคูณสามอย่างนี้เลย เหมือนกันสองตัวนะครับถอด root ไปข้างนอกได้ตัวหนึ่งเนาะเป็นสอง root สาม ดังนั้นตรงนี้นะฮะ root สิบสองก็เลยใส่เป็นสอง root สามนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับคณิตศาสตร์เนี่ยให้เราทำในวงเล็บก่อนนะครับเดี๋ยวพี่พีทลอกโจทย์ซ้ำก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้นะฮะตรงนี้คูณกันก่อนเลยแล้วกันนะครับกลายเป็นหก root ห้าคูณกับสอง root สามเนาะเพราะว่าสองคูณสามเป็น หกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้รวมกันนะครับลบสามบวกหกก็จะกลายเป็นเลขบวกสาม root ห้า แค่นั้นเองนะครับ ถัดมานะครับให้น้องคูณกระจายสอง root สามเข้าไปข้างในวงเล็บทั้งสองตัวนี้เลยนะครับก็จะกลายเป็นเวลาคูณกันนะครับก็เอาตัวเลขข้างหน้ามาคูณกันเนาะ นะครับแล้วเอาตัวเลข root มาคูณกันอย่างนี้เลย นะครับคูณกัน root คูณกันตัวเลขคูณกันแล้วก็บวกด้วยตัวข้างหลังนะครับส่วนตัวหลังคูณกันนะครับก็จะกลายเป็นสาม root ห้าคูณกับสอง root สามนั่นเองนะครับจะเขียนแยกคิดหรือจะเขียนรวมกันติด root ก็ได้นะเหมือนกันนะครับห้าคูณสองเป็นสิบนะครับอันนี้ root รากเดียวกันใช่ไหมครับพี่พีทอาจจะทำให้ละเอียดหน่อยเนาะก็ รากเดียวกันก็เอาตัวเลขข้างในนั้นมาคูณกันได้เลยนะครับต่อมานะครับสองคูณสามเป็นหกเนาะเอาตัวเลขข้างในรูทมาคูณกันนะครับก็จะกลายเป็นห้าคูณสามนั่นเองนะครับข้างในรูทคูณกันเนาะอันนี้ที่เรียกออกมานะครับกลายเป็นสิบรูทหกบวกด้วยหกรูทสิบห้านั่นเองนะครับก็จะตอบข้อที่สี่นั่นแหละนะครับก็อย่างนี้แหละเนาะก็สรุปนะครับแยกรูทก่อนนะครับจากนั้นน้องก็เอาตัวที่รูทเดียวกันเอาตัวเลขข้างหน้ามารวมกันเนาะจากนั้นนะครับก็ให้เราคูณกระจายเข้าไปเลยนะครับหลังคูณหน้าหลังคูณหลังแค่นั้นเองนะคิดเรียกมาจัดรูปนะครับถัดมามาดูข้อที่ยี่สิบสองกันเลยนะครับอันนี้เป็นการแก้สมการเลขยกกำลังนะครับวิธีการแก้สมการเลขยกกำลังนั้นน่ะมีสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งนะครับฐานเท่ากันจับเลขชี้กำลังเท่ากันครับรูปแบบก็จะเป็นประมาณว่าแบบ a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง y เห็นไหมฐานเนี่ยคือตัวแปร a เลขชี้กำลังคือตัวแปร x กับ y ดังนั้นนะครับก็จับ x กับ y มาเท่ากันอย่างนี้คือรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองนะครับก็คือเลขชี้กำลังเท่ากันจับฐานเท่ากันอย่างนี้นะครับก็กลับไปกลับมาเนาะเหมือนเดิมนะครับเลขชี้กำลังเท่ากันหมายความว่า a กำลัง x เท่ากับ b กำลัง x เห็นไหมเลขชี้กำลังเป็นไงกันเท่ากันแล้วนะครับก็จับเลขฐานมาเท่ากันก็คือ a เท่ากับ b นั่นเองประมาณนี้เลยนะครับหลักการเนี่ยน้องอาจจะต้องเปลี่ยนฐานให้เท่ากันนะครับหรือไม่ถ้าทำให้ฐานเท่ากันไม่ได้ก็ต้องจับเลขชี้กำลังเท่ากันแทนนะครับแต่ถ้าไม่ทั้งสองอย่างเลยเนี่ยต้องใช้ล็อกการิทึมเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับทีนี้มาดูข้อยี่สิบสองเลยนะครับทำให้ฐานเท่ากันเนาะพี่พีทเล็งเห็นแล้วว่าฝั่งขวามือของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขสี่กับเก้าได้นะครับดังนั้นนะครับสิบหกเกิดจากสี่กำลังอะไรครับสี่กำลังสองแล้วก็แปดสิบเอ็ดเกิดจากเก้ากำลังสองอันนี้เห็นไหมเราพยายามทำให้ฐานเท่ากันก่อนถ้าทำได้นะฮะจากนั้นนะครับเนื่องจากว่ากำลังเหมือนกันเนาะฝั่งขวามือของเรานั้นเลยดึงกำลังสองไปข้างนอกไปเลยแล้วกันนะครับจากนั้นฐานเท่ากันนะฮะสี่ส่วนเก้าเหมือนกันพี่พีก็เลยจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันนั่นเองนะครับจากนั้นย้ายข้างเนาะหนึ่งย้ายไปลบนะครับ สอง เอ็กซ์ เลยเท่ากับหนึ่งดังนั้นสองก็เลยย้ายไปทำอะไรเอ่ยย้ายไปหารนั่นเองนะครับอ้าวเสร็จเลยก็ฐานเท่ากันนะครับ ฐานสี่ส่วนเก้าเหมือนกันเนาะเห็นไหม พี่พีก็เลยจับเลขชี้กำลังเนี่ยหรือยกกำลังเนี่ยมาเท่ากัน จากนั้นน้องแก้สมการหนึ่งย้ายเป็นลบสองย้ายไปหารแค่นี้เองคือคำตอบแล้วนะครับ x เลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วน สองนั่นเองนะครับถัดไปกันเลยอ้าว ข้อสอบหลอบเดิมนะครับเราจะเห็นว่าเป็นไงแปดสิบเอ็ดเนี่ยเปลี่ยนเป็นฐานเก้าได้ไหม ได้ดีครับเพราะแปดสิบเอ็ดเกิดจากเก้ากำลังสองนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะ ฝั่งซ้ายมือนะฮะพี่พีทก็เขียนซ้ำไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ สอง x บวกหนึ่งฝั่งขวามือนั้นนะครับพี่พีทเล็งเห็นแล้วว่าเก้ากำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ด กำลังเขียนเหมือนเดิมเนาะ ก็ยังไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะเห็นว่าหนึ่งไม่มียกกำลังใช่ไหมครับให้น้องยกกำลังสองตรงที่หนึ่งเข้าไปนะเพื่อให้กำลังเหมือนกันพี่พีจะได้ดึงกำลังสองไป ข้างนอกวงเล็บได้เองนะครับถ้าเกิดมีกำลังสองตัวเดียวจะดึงไม่ได้นะต้องหากำลังสองเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งให้กำลังสองเหมือนกันแล้วดึงไปข้างนอกนะครับตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนเก้าเหมือนเดิมนะ สอง x บวกหนึ่งนะครับตัวข้างหลังนั้นนะครับพี่พีก็จะดึงกำลังสองไปข้างนอกวงเล็บเช่นกันนะครับก็จะกลายเป็นสองวงเล็บลบ ห้า x บวกสองนั่นเองเห็นไหมสองดึงไปข้างนอกได้เลยนะครับจากนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยฐานเป็นไงกัน ฐานเหมือนกันเลยนะครับจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับสองวงเล็บเปิดลบ ห้า x บวกสองนั่นเองนะครับจากนั้นนะฝั่งซ้ายก็กลายเป็น สอง x บวกหนึ่งนะฮะ กระจายสองเข้าไปในวงเล็บเลยนะครับก็กลายเป็นลบ สิบ x เนาะกระจายสองเข้าไปกลายเป็นบวกสี่นั่นเองนะครับจากนั้นนะย้าย x ไปอยู่ด้วยกันครับย้ายไปหาตัวที่มากกว่าสองมากกว่าลบสิบเห็นไหมย้ายสิบไปเป็นบวก สิบ x นะครับสี่ อยู่ที่เดิมหนึ่งย้ายมาเป็นลบเนาะสลับข้างกันให้ตัวเลขอยู่ข้างเดียวกันแล้วก็ตัวแปรอยู่ข้างเดียวกันนั่นเองนะครับจากนั้นคิดเลขต่อเลยนะครับสองบวกสิบกลายเป็น สิบสอง x เท่ากับสามเนาะสิบสองย้ายไป หารเลยนะครับเอาแม่สามตัดให้เป็นเศษส่วนต่ำเนาะคือหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ ถัดมาเลยนะฮะ มาดูข้อที่ยี่สิบสี่กันเลยนะครับ y เท่ากับ สอง x บวกหกนะฮะและหนึ่งส่วน y เท่ากับลบ ห้า x เนาะดังนั้นนะครับตรงนี้นะพี่พีท จะเห็นว่า y เนี่ย ทำให้ฐานเหมือนกันได้คือฐาน y เนาะน้องบางคนงงทำยังไงนะครับทางด้านที่ฝั่งตรงข้ามเป็นหนึ่งส่วน y อยู่ทำได้ครับเพราะหลักการที่ว่านะฮะ a กำลังลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วน a นั่นเองนะครับคุณสมบัติข้อนี้นะจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอา y ขึ้นไปข้างบนได้ โดยการให้ y กำลังติดลบนั่นเองเห็นไหมครับกับเศษเป็นส่วนกำลังติดลบดังนั้นตรงนี้นะฮะพี่พีชจะเปลี่ยนเป็น y กำลังลบหนึ่ง วงเล็บ ห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับจากตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น y กำลัง สอง เอ็กซ์ บวกหกเนาะตรงนี้นะครับกระจายกำลังเข้าไปนะครับกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับฐานเหมือนกันเท่ากันจับเลขชี้กำลังมา เท่ากันนั่นเองอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นย้าย x ไปอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเลยนะครับก็จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ นั่นเองเนาะ ได้เป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับหกดังนั้นย้ายสามไป หาเลยนะครับ x เลยเท่ากับตัดตัด ได้สองเนาะ สลับข้างนะครับปกติเราชอบให้ตัวแปรอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับพี่พีจะให้ทางด้านขวามือเนาะเอาสามหารเนาะสาม สอง หกนั่นเองทันไหมเอ่ยทันนั่นเองนะครับผมข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนั่นแหละนะครับผมทีนี้เรามาดูข้อที่ยี่สิบห้ากันต่อเลยนะครับสี่กำลัง a เท่ากับรูทสอง และสิบหกกำลังลบ b เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ แล้ว a บวก b เป็นเท่าไหร่อ่ะก็ให้น้องนะครับแก้สมการทั้งสองตัวแปรนี้นะครับแล้วก็เอามาบวกกันแค่นั้นเอง ทีนี้นะครับพี่พีก็มาดูทางด้านซ้ายมือก่อนเนาะสี่กำลัง a เท่ากับรูทสอง วิธีการแก้สมการติดกำลังนั้นนะครับน้องๆจะต้องทำให้ฐานเหมือนกันเนาะ พี่ๆเห็นว่าสี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขสองได้เพราะสองกำลังสองจะเป็นสี่นั่นเองนะครับแล้วรูทสองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสองได้โดยการยกกำลังอะไรนะฮะกำลังติดรูทคือกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับกำลังจะต้องเป็นตรรกยะนั่นเองนะ เพราะว่าติดรูทนะฮะไม่เขียนรากแสดงว่ารากที่สองก็แสดงว่าส่วนสองนั่นเองนะครับจากนั้นเนาะจัดรูปสักหน่อยนะครับก็จะกลายเป็นสองคูณ a ได้ สอง เอ นะฮะอันนี้กลายเป็นสองกำลังเศษหนึ่งส่วนสองเนาะ ฐานเหมือนกันเท่ากันจับเลขชี้กำลังมา เท่ากันนั่นเองนะครับจากนั้นสองคูณ a อยู่ย้ายมาเป็น หารเลยนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนาะอยู่มาตรงส่วนฝั่งนี้นะฮะ พี่พีก็เลยได้ว่า a เท่ากับเศษหนึ่งส่วน สี่นั่นเองนะครับถัดมาให้น้องๆมาหาค่า b กันต่อเลย หลักการเดียวกันนะฮะอ่ะ สิบหก เปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะสิบหกตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นสี่ กำลังสองเลยแล้วกันเพราะว่าพี่พีจะเห็นว่าสี่เนี่ยน่าจะทำให้เหมือนกันได้นะครับ แล้วอย่าลืมว่าต้องมีทั้งหมดกำลังลบ b ด้วยนั่นเองนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเปลี่ยนเป็นเลขสี่นะครับโดยใช้สมบัติข้อเดิมนะสมบัติว่าอะไรเอ่ย a กำลังลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วน A นั่นเองสมบัติข้อนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ที่ส่วนเนี่ยย้ายขึ้นไปกำลังก็จะติดลบได้นั่นเองนะครับดังนั้นหนึ่งส่วนสี่ พี พี จะเปลี่ยนเป็นสี่กำลังลบหนึ่งได้นั่นเองนะครับกับเศษเป็นส่วนกำลังต้องติดลบเนาะไม่มีกำลังแสดงว่ากำลังเป็นหนึ่งย้ายขึ้นไปกำลังเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับจัดรูปนะครับสองคูณลบ b กลายเป็นลบ สอง b นั่นเองนะครับสี่กำลังลบหนึ่งเนาะ ฐานเหมือนกัน เท่ากันจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันก็จะกลายเป็น สอง บี เท่ากับลบหนึ่งนะครับดังนั้นย้ายสองไป หาเลยนะครับ ย้ายทั้งก้อนเลยนะติดลบสองอยู่ใช่ไหมฮะแต่คูณกันอยู่คูณอนุภาคมากกว่านะฮะ ดังนั้นถ้าลบสองเนี่ยย้ายมาหารทั้งก้อนไปเลยไม่ใช่เอาย้ายทีละอย่างนะย้ายสองไปบวกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะคูณมีอนุภาคมากย้ายมาหารไปเลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับแต่เราจะเห็นว่าคำตอบของเรานั้นติดทศนิยมใช่ไหมฮะดังนั้นนะครับทำ A ก่อนละกันให้แปลงทศนิยมซิหนึ่งส่วนสี่นะครับบางคนลืมไปแล้วทำยังไงนะ ทำให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับคูณยี่สิบห้าบนคูณยี่สิบห้าล่าง ก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าส่วนร้อย ส่วนร้อยแล้วใช่ไหมครับส่วนร้อยเนี่ยจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสอง ห้า นั่นเองนะครับต่อมาตัว B นะฮะ ตัว B เนี่ยทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่ดีฮะใกล้เคียงสุดส่วนเป็นสิบแล้วกันนะครับการทำทศนิยมนั้นนะฮะจะทำให้ส่วนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเนาะอ่ะดังนั้นตรงนี้จะทำให้ส่วนเป็นสิบได้เห็นไหมฮะก็จะกลายเป็นห้าส่วนสิบหรือทำเป็นหนึ่งตำแหน่งนะครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับแต่คำถามนั้นเอามาบวกกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ A บวก B ก็คือ A คือ ศูนย์จุดสองห้า เนาะ B เป็น ศูนย์จุดห้า จากเมื่อสักครู่นี้ นะฮะจึ๊บอ้าวบวกกันเลยนะครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับผมข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สามนั่นแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่ยี่สิบหกกันต่อเลยนะครับถ้าหกสิบสี่กำลัง k เท่ากับสิบหกแล้ว แปดกำลัง k บวกแปดกำลังลบ k มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ประเด็นว่าข้อนี้เนี่ยเขาให้หกสิบสี่มาแต่เขาถามหาแปดกำลัง k เนาะดังนั้นนะครับทำให้ฐานเท่ากันสิ หกสิบสี่เปลี่ยนเป็นแปดทำได้ไหมครับทำได้เพราะหกสิบสี่เปลี่ยนเป็นแปดกำลัง สองได้นั่นเองเห็นไหมฮะแล้วก็ทั้งหมดกำลัง k เท่ากับสิบหกเนาะ หรืออาจจะเขียนเป็นแปดกำลัง สอง เค ฮะ เท่ากับสิบหกแต่เนื่องจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการหาหา แปดกำลัง k แต่นี้ติดกำลังสองอยู่ใช่ไหมฮะทำอย่างนี้ฮะบอกว่านำ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลัง ทั้ง สองข้าง ของ สมการนั่นเองนะครับก็จะกลายเป็น แปดกำลัง สอง เค ฮะทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองเท่ากับสิบหก กำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะฮะ จะเห็นว่าสองเหมือนกันตัดกันได้ฮะอ่ะจะเห็นว่า k คูณหนึ่งเหลือเป็นแปดกำลัง k กับสิบหกกำลังหนึ่งส่วนสองนี่ก็คืออะไรฮะรูทสิบ หกนั่นเองนะฮะกำลังติดเศษส่วนเนี่ยแสดงว่ารากที่สองเนาะของสิบหกกำลังหนึ่งนั่นเองนะครับสิบหกถอดรูทออกมาได้เป็นสี่นั่นเองนะครับเห็นไหมเราจะได้แปดกำลัง k แล้วแต่โจทย์ถามหาอะไรด้วยฮะ แปดกำลังลบ k เนาะจากเมื่อสักครู่นี้แปดกำลัง k เป็นเท่าไหร่นะไปดูก่อนสิ เป็นสี่นะฮะแปดกำลัง k เป็นสี่ดังนั้นนะครับทีนี้นะครับโจทย์เขาถามหาแปดกำลังลบ k ด้วยเนาะพี่ๆก็บอกว่านำ ลบหนึ่ง ยกกำลัง ทั้ง สองข้างนั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นแปดกำลัง k ทั้งหมดกำลังลบ หนึ่งเท่ากับสี่กำลังลบหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ก็กลายเป็นแปดกำลังลบ k เท่ากับสี่กำลังลบหนึ่งหรืออาจจะเขียนเป็นเท่าไหร่เอ่ยสี่กำลังลบหนึ่งก็กลายเป็น เศษหนึ่งส่วน สี่นั่นเองนะครับเพราะว่ากำลังติดลบย้ายมาข้างล่างกำลังเป็นบวกเนาะจากสมบัติว่าไงเอ่ย a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นั่นเองอย่างนี้เลยนะครับก็ถ้ากำลังติดลบเนาะ กำลังติดลบย้ายอยู่ข้างล่างกำลังเป็นบวกนะฮะคำถามถามหาว่าเอามาบวกกันนั่นเองเนาะ ก็จะกลายเป็นแปดกำลัง k บวกด้วยแปดกำลังลบ k นั่นเอง แปดกำลัง k เป็นสี่ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะ ส่วนไม่เท่ากันเนาะก็เลยต้องคูณสี่บนคูณสี่ล่างอันนี้ไม่มีส่วนแสดงว่าส่วนเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับให้ส่วนเท่ากันเนาะ ก็จะกลายเป็นสิบหกส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่คำตอบก็คือสิบเจ็ดส่วนสี่นั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบสิบเจ็ดส่วนสี่นั่นแหละนะครับตอบข้อที่ สามนั่นเองนะครับ อ่ะสรุปหลักการข้อนี้นะครับ น้องจะต้องทำให้ฐานเท่ากับคำถามก่อนเนาะโจทย์ให้มากับคำถามเนี่ยฐานต้องเท่ากัน โดยการเปลี่ยนเป็นแปดกำลังสอง นะครับ ทีนี้ติดกำลังสองอยู่ให้เรายกกำลังเศษหนึ่งสองทั้งสองข้างนะครับก็จะเหลือแปดกำลัง k แล้วเห็นไหม พอแปดกำลัง k ปุ๊บคำถามถามหาแปดกำลังลบ k ด้วย ดังนั้นนะครับเราได้แปดกำลัง k มาประยุกต์ต่อเลยนะครับก็บอกว่านำ กำลังลบหนึ่งเนี่ยทั้งสองข้างของสมการเลย จะเห็นว่าตอนนี้ k คูณลบหนึ่งได้เป็นลบ k เป็นสี่กำลังลบหนึ่งได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่เห็นไหมฮะ แล้วก็แปดกำลัง k กับ แปดกำลังลบ k มาบวกกัน ทำให้ส่วนเท่ากันด้วยนะอย่าลืมนะครับผมถัดไปกันเลยนะฮะไปดูข้อที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับ <coughs> หลักการก็เหมือนเดิมเนาะ เราจะต้องทำให้ฐานของเลขยกกำลังเท่ากันก่อนนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยพี่พีจัดรูปก่อนเนาะเป็นสองกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับ รูทสองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสองกำลังอะไรได้ฮะหนึ่งส่วนสองเนาะ ส่วนแปดเปลี่ยนเป็นสองกำลังอะไรได้ครับสองกำลังสามนั่นเองเปลี่ยนเป็นแปดนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะก็จะกลายเป็นสองกำลัง x ลบหนึ่ง จากนั้นจะเห็นว่าฐานเหมือนกันหารกันใช่ไหมฮะจับเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นเองอย่างนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับเมื่อฐานเหมือนกันแล้วเนี่ย ก็ทำต่อเลยเนาะจับ เลขชี้กำลังมาเท่ากันไปเลยนะครับก็เป็นเศษหนึ่งสองลบสามนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็แก้สมการหา x เลยเนาะขั้นนี้เนาะพี่พีจับเลขชี้กำลังมา เท่ากันไปเลยเนาะเพราะว่าจากคุณสมบัติของเลขยกกำลังนะครับโดยที่ว่าฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับพี่พีชก็ย้ายหนึ่งเนี่ยติดลบอยู่ใช่ไหมย้ายไปเป็นบวกฝั่งนู้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ลบสามบวกหนึ่งกลายเป็นลบสองนั่นเองนะครับจากนั้นนะ อ่ะเราก็ทำต่อเลย ลบกันเลยนะครับแต่ว่าลบกันเลยไม่ได้เนาะเพราะว่าส่วนเป็นไงกันครับยังไม่เท่ากันเลยนะครับอันนี้ไม่มีส่วนแสดงว่าส่วนเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะครับทำให้ส่วนเท่ากันคูณอะไรเข้าไปดีเอ่ยคูณเลขสองไปเลยแล้วกันเนาะก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองลบเศษสี่ส่วนสองคำตอบก็คือลบ สามส่วน สองนั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนั่นแหละนะครับผมถัดไปเลยนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบแปดกันเลย ถ้า square root แปดส่วนยี่สิบเจ็ดทั้งหมดกำลังสี่เท่ากับสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ด ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วน x แล้ว นะครับ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับข้อใดเนาะ หลักการทำเหมือนเดิมนะครับโดยเราจะต้องทำให้ฐาน มีค่าเท่ากันก่อนเนาะ ดังนั้นนะครับแปดเป็นสิบหกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ดังนั้นให้เราเปลี่ยนเป็นฐานเป็นจำนวนเฉพาะละกันนะครับ แปดเนี่ยพี่พีทอาจจะเปลี่ยนเป็นสองกำลังอะไรได้ฮะ สองกำลังสามเนาะยี่สิบเจ็ดเปลี่ยนเป็นสามกำลังสามได้อย่างนี้นะครับ ทั้งหมดด้วยเนาะกำลังสี่นะครับดูฝั่งตรงข้ามนะครับสิบหกเปลี่ยนเป็นสองกำลังสี่เนาะแปดสิบเอ็ดนี้เปลี่ยนเป็นสามกำลังสี่นั่นเองนะครับทั้งหมดกำลัง หนึ่งส่วน x นั่นเองนะครับจากนั้นจัดรูปนะตรงนี้เนี่ยกำลังสามเหมือนกันใช่ไหมฮะพี่ๆก็เลยเปลี่ยนเป็นสองส่วนสามทั้งหมดกำลัง สามเนาะตรงนี้จะมีรูทด้วยนะครับพี่ๆอาจจะเปลี่ยนเป็นทั้งหมดกำลัง หนึ่งส่วนสองแล้วก็มีกำลังสี่อีกทีนึงเนาะก็ กำลังสี่ด้วยอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยกำลังสี่เหมือนกันนะครับพี่ๆก็เลยดึงกำลังสี่ไปไว้ข้าง นอกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมี กำลังหนึ่งส่วน x ด้วย อย่างนี้เลยนะครับจากนั้นเนาะ ก็จับเลขชี้กำลังคูณกันให้หมดเลยสอง ตัดสี่ได้สองนะครับสองคูณสามก็จะกลายเป็นทั้งหมดกำลัง หกนั่นเองนะครับอีกข้างหนึ่ง นะครับเราก็เอากำลังคูณกันเลยนะครับสี่คูณหนึ่งก็ได้สี่เนาะอยู่ในระดับเดียวกันนะครับไม่มีส่วนเนาะเอาเลขเศษคูณกันนะครับส่วนไม่มีก็เป็นส่วน x ตอนนี้เราจะเห็นว่าฐานเหมือนกันแล้วเนาะ เท่ากัน ก็จับเลขชี้กำลังมา เท่ากันด้วยนั่นเองนะครับสลับข้างเลย x ขึ้นไปคูณก่อนเนาะก็เป็น หก x ส่วนเท่ากับสี่นะครับ เอาหกย้ายมาหารเลยนะครับเอาแม่สองตัดเลยก็จะกลายเป็นสองส่วน สามนั่นเองนะครับแม่สองตัดเนาะอ่ะเราได้ค่า x มาเสร็จแล้วนะครับแต่คำถามถามหาค่าอะไรเอ่ย ถามหาค่า y นั่นเองเห็นไหมครับ y เป็นเท่าไหร่ก็แทนค่าไปเลยเนาะจาก โจทย์ที่ว่านะครับ y เท่ากับ สาม x เนาะนะครับดังนั้นรู้ค่า x หรือยังเอ่ยเมื่อกี้ค่า x รู้แล้วนั่นเองนะครับเป็นสองส่วนสามนั่นเองนะครับดังนั้นพี่พีทเอาค่า x มาแทนค่าเลยสองส่วนสามนะฮะ ตัดเลยนะครับตอบ y เท่ากับสองนั่นเองนะครับอันนี้คือคำตอบ ตอบข้อที่สองนั่นแหละนะครับผมถัดไปเลยนะฮะไปดูข้อที่ยี่สิบเก้ากันเลยนะครับ ให้หาค่า x อีกแล้วเนาะหลักการก็ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับทำให้ ฐานเท่ากันก่อนนะครับดังนั้นพี่เปลี่ยนฐานเลขแปดเป็นสิบหกเปลี่ยนไปได้ไหม หรือสิบหกเป็นเป็นแปดได้ไหม ไม่ได้เพราะคือเลขยกกำลังนะครับต้องเป็นจำนวนเท่าต่อกันเนาะแปดกำลังสองเป็นหกสิบสี่เห็นไหมฮะสิบหกถอดรูทได้สี่เป็นยังไงก็เท่ากันไม่ได้นะครับดังนั้นพี่พีทอาจจะต้องเปลี่ยนให้เป็นฐาน จำนวนเฉพาะเหมือนกันเลยละกันนะครับดังนั้นนะครับตรงนี้นะ แปดนี้เปลี่ยนเป็นสองกำลังอะไรได้ฮะสองกำลังสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปลี่ยนเป็นห้ากำลังสามอย่าลืมว่าทั้งหมดกำลัง สี่ด้วยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับสิบหกเปลี่ยนเป็นสองกำลังสี่ หกร้อยยี่สิบห้าก็เปลี่ยนเป็นห้ากำลังสี่นะครับทั้งหมดกำลัง หนึ่งส่วน x นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเห็นว่าฐานคล้ายๆกันแล้วเนาะ ทีนี้พี่พียกยุบกำลังนะครับทั้งหมดกำลังอะไรเอ่ย ทั้งหมดกำลังสามเนาะอยู่ข้างนอกเลยแล้วก็คูณด้วยทั้งหมดกำลัง หนึ่งส่วนสองแล้วก็ยังไม่พอนะฮะยังมีทั้งหมดกำลังอะไรด้วยฮะ ทั้งหมดกำลังสี่ด้วยเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับพี่พีทดึงกำลังสี่ไปไว้ข้างนอก แล้วก็อย่าลืมว่าทั้งหมดกำลังอะไรด้วยฮะ หนึ่งส่วน x ด้วยนั่นเองนะครับจากนั้นเนาะ เอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาคูณกันให้หมดเลยนะครับสองตัดสี่ได้สอง สองคูณสามเป็นหก นะครับตรงนี้นะสี่คูณหนึ่งนะครับสี่เนี่ยไม่มีส่วนเนาะก็เอาเศษคูณกันนะครับก็จะกลายเป็นสองส่วนห้า สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่เนาะ x ไม่มีเพื่อนให้คูณก็ติด x ไว้นั่นเอง นะครับจากนั้นจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยฐานเป็นไงกันละ ฐานสองส่วนห้าเหมือนกันแล้วเนาะพี่พีก็เลยจับเลขชี้กำลังนั้นมา เท่ากันไปเลยนะครับจากนั้นสลับข้างหกเอาหกคูณกับ x นะครับ x ย้ายขึ้นไปคูณเนาะเท่ากับสี่ แล้วย้ายหกไปหาเลยนะครับคูณย้ายลงมาหารเนาะเอาแม่สองตัดนะครับสอง สอง สี่ สอง สาม หก คำตอบก็คือสองส่วนสามนั่นเองนะครับอันนี้คือคำตอบของค่า x นั่นเองนะครับตอบข้อที่หนึ่งนั่นแหละนะครับผม ถัดไปนะฮะมาดูข้อสามสิบกันเลย สามบวกเศษสามส่วนแปดทั้งหมดกำลัง สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับให้หาค่า x เท่าไหร่ หลักการในการทำก็ยังคงเหมือนเดิมน้องๆเนี่ยจะต้อง ทำให้ฐานเท่ากันให้ได้ คณิตศาสตร์เนี่ย ทำในวงเล็บก่อนนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยสามข้างหน้าเนี่ยมีส่วนไหมไม่มีแสดงว่าส่วนเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับจะเห็นว่าส่วนตรงข้างในวงเล็บเนี่ยเป็นแปดเหมือนกันเนาะ พี่พีทก็เลยต้องคูณแปดบนคูณแปดข้างล่างกันเองให้ส่วนเท่ากันนะครับบวกด้วยสามส่วนแปดทั้งหมดกำลัง สาม เอ็กซ์ เนาะเท่ากับสิบหกเนี่ยแน่นอนครับว่าสิบหกเนี่ย เราไม่มีทางทำให้สามเป็นสิบหกหรือว่าแปดเป็นสิบหกได้โดยใช้ การยกกำลังเนาะ งั้นเดี๋ยวพี่พีทเนี่ยจะเปลี่ยนสิบหกให้เป็นจำนวนเฉพาะละกันสิบหกอาจจะเกิดจากสองกำลังอะไรได้ฮะ จำนวนเฉพาะนี้ก็คือฐานนั่นเองนะฐานเป็นเลขสองนะฮะสองกำลังสี่เป็นสิบหก แปดสิบเอ็ดเปลี่ยนเป็นสามกำลังสี่นั่นเอง นะครับบางคนเนาะไม่รู้ว่าแปดสิบเอ็ดเนี่ยไปเป็นสามกำลังสี่ได้ไงเดี๋ยวพีทแยกตัวประกอบให้ดูแล้วกันนะครับแปดสิบเอ็ดเกิดจากอะไรครับหารแปดสิบเอ็ดได้ลงตัว เอาจำนวนเฉพาะหารละกันนะครับเอาแม่สามหารเนาะได้สิบเจ็ด แม่สามหารได้เก้าแม่สามหารได้สามนะครับดังนั้นแปดสิบเอ็ดเนี่ย อาจจะเกิดจากสามกำลังสี่นั่นเองอันนี้ก็คือที่มานะครับเป็นการแบบ แยกตัวประกอบยกกำลังนั่นเองนะ ถัดมาตรงนี้นะฮะวงเล็บนี้แปด สามเป็นยี่สิบสี่ ส่วนแปดบวกสามส่วนแปดทั้งหมดกำลัง สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ตรงนี้นะครับพี่พีทอาจจะดึงกำลังสี่ไปไว้ข้าง นอกละกันนะครับเพราะว่ากำลังเหมือนกันเราดึงกำลังไปข้างนอกได้นะ จากนั้นตรงนี้บวกกันนะครับเนื่องจากว่าส่วนเท่ากันแล้วนะเอาเศษมาบวกกันได้เลยนะครับเป็นยี่สิบเจ็ดส่วน แปดนะครับทั้งหมดกำลัง สาม เอ็กซ์ เท่ากับสองส่วนสามนะฮะทั้งหมดกำลัง สี่นั่นเองนะครับเจว่าฐานก็ยังไม่เหมือนกันอีกเนาะดังนั้นปรับฐานให้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วกันนะครับยี่สิบเจ็ดก็เกิดจากสามกำลังอะไรยี่สิบเจ็ดฮะ สามกำลังสามนั่นเองเนาะส่วนแปดก็เกิดจากสองกำลังสามเป็นแปดทันไหมครับทั้งหมดกำลัง สาม เอ็กซ์ เนาะเท่ากับสองส่วนสามกำลัง สี่นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่ากำลังเหมือนกันเนาะพี่ๆก็เลยดึงกำลัง สามไปไว้ข้างนอกแล้วกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทั้งหมดกำลัง สาม เอ็กซ์ จะเห็นว่าฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งซ้ายเป็นสามส่วนสองแต่ฝั่งขวาเป็นเท่าไหร่ฮะสองส่วนสามเนาะให้น้องใช้หลักการของการกลับเศษเป็นส่วนนะครับกลับเศษเป็นส่วนเนาะโดยมีคุณสมบัติว่าอะไรนะ a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n หรือบางคนอาจจะบอกว่า a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n เวลากลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็น b ส่วน a ทั้งหมดกำลัง ลบ n นั่นเองนะครับเวลากลับเศษเป็นส่วนเนี่ยกำลังจะติดลบนั่นเองนะอ่านะครับที่มาคือแบบนี้นะเราจะใช้สูตรแบบนี้ในการทำนะครับดังนั้นเนี่ย ฝั่งขวามือของพีพีทเนี่ยจะกลับเศษเป็นส่วนให้เป็นสามส่วนสองแล้วกันนะครับกำลังก็จะติดลบหนึ่งนะแล้วก็อย่าลืมว่าทั้งหมดกำลังอะไรด้วยฮะทั้งหมดกำลังสี่ด้วยนั่นเองนะครับจากนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นสามส่วนสองเนาะสามคูณสามก็กลายเป็นทั้งหมดกำลัง เก้า x นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสามส่วนสองเนาะ ลบหนึ่งคูณสี่ก็จะกลายเป็นลบสี่เห็นไหมฮะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยฐานของเราเป็นไงกันแล้วฮะเท่ากันแล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็เลยเขียนว่า เก้า เอ็กซ์ เลยเท่ากับลบสี่นั่นเองนะฮะ ย้ายเก้าคูณอยู่ย้ายมาเป็นหารเลยละกันนะครับคำตอบก็คือเป็นลบสี่ส่วนเก้านั่นเองนะครับตอบข้อที่สามนั่นเองนะครับผม